คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพ เสียงที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรง และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่อายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
Two hours later.
นะคะยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ เข้ามาแล้วค่ะยังไม่กดหัวใจให้พี่ๆก็ฝากกดหัวใจให้ด้วยเด้อ สงสารเด็กน้อยตาดำๆอีกสักคนนะคะอยู่กันแบบยาวๆกับพี่ๆเบอร์ตองขอเปิดที่แพนกวินเลยละกันสำหรับวันนี้จัดเป็นรอย bet หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทชุด auto ห้าสิบรอบไปฮะสับๆมาอยากจะบอกว่าช่วงนี้แบบว่า แพนกวินมาดีแต่เมื่อวานไม่แตกนะ มาดูวันนี้สีจะแตกหรือเปล่า มีเกมไหนในใจเม้นมาได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่บีเล่นให้ดูเล่นยังไงให้บวกนะเออนะ แตกแสนอีกแล้วล่ะวันนี้โอ้โห ตอนแอดแป้งเล่นยังเหลืออยู่แค่สองหมื่นห้าอาศัยขึ้นแป๊บเดียวแตกแสนอีกแล้วช่วงนี้ดวงแอดแป้งแบบว่าไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะต้องไปเสริมดวงนะกลางคืนก็รู้จักอมเพลงซะบ้างนะเวลาเล่นสล็อตจะได้ปั่นแตกๆ แหม่แซวแรงแซวแรงโอ้โหอย่าเบาอย่าเบาเหลืออีกสิบสามรอบป้าก็ไอ้นี่มาทุบสีฟ้าทุบข้างหน้าออกก่อนไม่ได้เลยไปทุบข้างหลังก่อนทำไมเล่า นะฮะเพื่อนๆที่อยากดูเกมไหนเป็นพิเศษเมนแนะนำเกมมันเข้าไปได้เลยนะฮะเราอยู่กับพีจียาวๆเลยวันนี้นะฮะ bet เริ่มต้นหนึ่งบาทซื้อฟรีเกมเริ่มต้นอยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาทนะจ๊ะนะจ๊ะ พูดนะจ๊ะไม่ได้นะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์โอ้ยสามร้อยบาทอาจารย์อาจารย์อาจารย์อีกสองที่อีกสองที่ เจ็บใจนะปังแต่เฮ็ดยังบ่ได้อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วนะอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะแพนกวินนะ เธอจะเกินปุยมุ้ยเธอจะเกินปุยมุ้ย ปาบปาบปาบก็ให้นี่ปาบปาบก็ให้นี่สวัสดีนะคะท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะคะจับจองที่นั่งกันได้เลยนะจ๊ะที่รัก ใครอยากนั่งตรงไหนโอ้โดนแล้วครับท่านดีครับผมดูซิจะมีเหลืองไหมวันนี้เอาสีชมพูเอาสีชมพูมาก่อนสวยๆจัดมาก่อนสามดอกจุกๆเออเหลือสี่ร้อยห้าสิบบาทแล้วยังไงไอ้ผมไปใส่ไปหากินเขาไปหากินเขาเดี๋ยวมาใหม่ อยู่กับพี่บีก็ได้ อยู่กับพี่บีสวยๆก็ได้ ขอบอกขอบใจไปก่อนไอ้จ้าสั้นเกินสั้นเหมือนของไอ้นี่เลยไอ้คนที่ถามหาเนี่ยไอ้ผู้บ่าวเสือสีชมพูนะห้าร้อยห้าสิบบาทไม่เจ็บเลยอ่ะ ไม่จุกเลยอ่ะมาใหม่นะป้าค่อยนี่นี่นี่จังหวะนี้ห้ามพลาดโดดเลยโดดเลยโอ้โหทุบน้อยเกินน้ำแข็งเนี่ย ไม่น่าพลาดนะแต่ไม่เชียร์แล้ว ไม่เชียร์แล้วอยากแตกก็แตกเลยอยากแตกก็แตกเลยโอ้โหกูว่าแล้วไงพอทักปุ๊บหายปุ๊บ เป็นเคียร์เราเป็นเธอ ท้อได้แต่ถอยไม่ได้ทุกคนเรามันเลือดนักสู้อยู่แล้วเรามันเลือดนักสู้อยู่แล้วกูก็สู้ชีวิตแต่ชีวิตก็สู้กับกูเช่นกันเอาให้มันคิดกันไปครั้งหนึ่งกันเลยทีเดียวนะฮะไปฮะอีกสองหมุนทุกคนเหลือเวลานะคะนับเวลาถอยหลังอีกหนึ่งชั่วโมงเศษๆนะคะ ถามว่านับถอยหลังเรื่องอะไรนะฮะอีก หนึ่งชั่วโมงเสร็จๆทุกคนค่ะกิจกรรมดีๆมีได้ที่นี่นะคะกดลิงก์โพสต์ปักหมุดไปได้เลยนะคะกิจกรรมแจกเครดิตฟรีนะคะรางวัลนะคะละหนึ่งร้อยบาทนะคะสามรางวัลในกลุ่ม วี ไอ พี ใครอยากร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้กดลิงก์โพสต์ปักหมุดสอบถามแอดมินได้เลยนะคะแคปหน้าจอส่งให้แอดมินได้เลยนะ บอกผู้สาวให้รายงานตัวแน่เจบีคนดีคนเดิมเอวบะคอนนี้ตอนดีแน่นอนนะคะไพ่กับบสูทอสู่เจบีอีกแล้วมือใดกระปังปังสุดกับเจบีนี่แหละบอกให้ the best the best นะถึงได้มาปิดคลิปนี่ไง ไลฟ์สุดท้ายของวันนี้แล้วนะโอ้โหสุดจัดประหลัดบอก <coughs> ก็ที่พูดก่อนได้ไหมสวยๆ <coughs> ถึงกับต้องไอเลยทีเดียวอมลูกอมมาไงทุกคนสำลัก <coughs> สวยจัดไอ้ หกร้อยกว่าบาทจัดมาเป็นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหกบาทอันนี้บีไล่ bet ขึ้นเป็นร้อยห้าสิบบาทแล้วนะทุกคนเมื่อสักครู่นี้นะคะห้าสิบชุดแรกบีจัดไปร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะก็ขอไต่เต้าไปหน่อยนะฮะ โลภมากลาภหายได้ทุกคนเนอะเล่นสล็อตยังไงให้ปังหนึ่งได้ให้หนีสองเสียให้พอนะคะสามอย่าแช่เกมนะคะบีจะพูดทุกไลฟ์ทุกคลิปนะคะเอาเทคนิคนี้นะคะเล็กๆน้อยๆนี้ไปปรับใช้ดูนะคะถ้าหวังกำไรวันละสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยได้แน่นอนการันตีนะคะแต่ถ้าคุณจะมาเล่นหวังรวยนะคะบอกก่อนเลยไม่มีจริงในโลกนะคะสติลูกสติใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยและน้องๆที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีที่กำลังรับชมพี่บีอยู่ตอนนี้นะคะควรมีผู้ปกครองนะคะที่ไม่ดูดกัญชาให้คำแนะนำด้วยนะลูกๆนะเงินรางวัลรวมรอบนี้ สี่พันห้าร้อย ไม่ได้มาเล่นๆนะทุกคนนะเออเหลืออีกสามสิบสามช็อตสุดท้ายไปให้สุดหยุดที่นู่นไปเลย สองแสน เออนะฮะอ่ะพี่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 จ๋าเข้ามาแล้วใครยังไม่กด subscribe น้องบีนะคะน้องบีฝากกด subscribe นะคะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้เขาด้วยนะตัวเอง อย่าลืมนะคะสอบถามรายละเอียดกิจกรรมเนี่ยเฉลยนะคะผู้โชคดีนะคะทุกวันสี่โมงเย็นเป็นหมุนวงล้อแล้วก็โทรวิดีโอคอลกลุ่มนะคะใครสนใจเข้ากลุ่มพิตตี้โชว์เสียสิบแปดบอทนะคะทางเราก็มีนะคะสามารถตามโพสต์ไปได้เลยนะคะโพสต์ปักหมุดได้เลยจ้า เหลืออีกยี่สิบหมุนโอ้ยมันคือบ่ปังแถมมันแตกนะแต่แบบมันไปไม่สุดอะจริงๆมันต้องไปให้สุดกว่านี้ไม่ต่ำกว่าหมื่นอะปกติเคยทำสถิติสูงสุดน่ะหลักหกนะหกหมื่นอะเออป้าแค่นี้เก้าร้อยหกสิบจังหวะนี้ทุบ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 เออไม่ทุบอีกแล้วมันจะเกินปุยมุยอะเพนกวินฉันไม่ยอมหรอกฉันไม่ยอมหรอกขอเล่น bet สองร้อยได้ป่ะไม่เคยเล่น bet สองร้อยเกมนี้เลยขอเล่น bet สองร้อยสักห้าสิบชุด ขอเล่น bet สองร้อยสักห้าสิบชุดทุกคนค่ะเดี๋ยวได้รู้ว่าจะหมู่หรือจ่านะฮะจับตาแนมดูให้ดีว่าจะปังหรือจะพังพี่นานะเออมาขยับไปนิดนึงนะคะโอ้เบาได้เบาเบาได้เบาสองร้อยพอสองร้อยห้าสิบรอบพอนะฮะไปจ้ะใครมีเกมในใจอยากดูเกมไหนเป็นพิเศษเม้นมาได้เลยนะพี่บีไม่กัดพี่บีน่ารักมากบอกให้นะคะพูดเพราะพูดน้อยนะคะเป็นคนอ่อมน้อมนะคะอ่านะคะแต่ที่แน่ๆแต่ตรงกันข้ามกันหมดเลยถามว่าโสดไหมโสดซ่อนกิ๊กนะคะคบชู้นะคะโสดซ่อนกิ๊กคบชู้กู้เงินนอกระบบครบจบที่นี่นะคะ โอ้ยสามสิบห้าหมุนเฮ้ยมันจะเกินปุยมุยอ่ะมันจะเกินปุยมุยอ่ะ มาอีกสาม ไปสับๆมาอึบเออสองร้อยสี่สิบนะคะปังบ่บ่ท่านหอดสายยูบ่ท่านหอดสายยูว่าว่าภาษาอีหยังกับบ่ฮู้ฟังไม่รู้เรื่องเลยฟังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยพูดอะไรก็ไม่รู้พูดไม่ท่องเนี่ยพูดภาษาอีสานนะพูดไม่ท่องเด้อจะได้ไปปั่นมั่งจัดไปปั่นด้วยแล้วก็ลุ้นโชคสองชั้นด้วยนะคะบอกเลยนะคะมีที่นี่ที่เดียวนะคะลุ้นกิจกรรมดีๆนะคะเพียงมียอดฝากยี่สิบบาทก็สามารถร่วมกิจกรรมได้แล้วนะคะปึ๊บโอ้โหอะไรกันกับเนี่ยแล้วมันจะเกลือขนาดนี้มองไม่ลงเลยเพนกวินฉัน เกินไปโดนแบบรัวๆเลยอ่ะทุกคนสองหมื่นแล้วเนี่ยสองหมื่นได้แล้วเนี่ยโอ้โหอย่าหาทำนะ อย่าหาทำเด้ออึบเจ็ดร้อยยี่สิบถึงไหมเนี่ย โอ้โหไม่ถึงอีกแล้วอ่ะทุกคนเกินปุยว่ะไหนลองกดเองสักสามสิบทีดีปรับ bet ลงกูว่าร้อยห้าสิบบาทดีสุดร้อยห้าสิบบาทยังได้มาตั้งสี่พันห้า bet สองร้อยเงียบกริบเลยไม่มีบิ๊กบง big win อะไรเลยมันก็เกินไปมันก็เกินไปจริงๆนะ bet ร้อยห้าสิบดีสุดนูดิยังได้มาตั้งพันแปดสิบเผลอๆทุบแตกอีกอ่ะโอ้โหนึกว่าจะแน่ มาอีกสามร้อยบาทแหม่มแตกปัง ปัง ปัง โอ้พอเหอะเลิกเลิกได้เลิกเลิกไม่ได้ไปดูเลยใต้คอมเมนต์ไป <laughs>